สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้ามังกร Ao Jun กันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ามังกร Ao Jun ครั้งนี้นะผมก็จะติด Puncher นะและ Puncher ของผมตอนนี้ก็ขึ้นเวล12เขียวทั้งคู่แล้วครับผมนี่ ตอนนี้ครับผม Puncher เวล12เขียวนะ damage จะอยู่ที่นัดละ 3,592 ครับผม reload 5วินาทีระยะการยิง500นะแล้วการยิงก็จะประมาณ3วินาทีถึง 3.5 วินาทีนะกดปุ๊บมันก็ยิงปึ๊บไปจนหมดชุดครับผมแล้วก็จะ reload อีก5วินาที แล้วตอนนี้ครับผม เป็นการ ถ้าเกิดตอนนี้ผมขึ้น12เขียวทั้งคู่แล้วนะ damage ต่อวินาทีมันจะมากมายเลยครับผมเพราะว่ามันเป็นผมว่าถือว่ามันเป็นปืนที่ทำ damage ต่อวินาทีได้เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็นี่ครับผมโมดูลนะผมก็ใช้ Last Stand 1อันแล้วก็นี่ครับผม Thermonuclear Amplify เฮ้ยไม่ใช่มี Thermo สิ Nuclear Amplify ครับผม2อันเวล1ครับผมถ้าเกิดเวล1ซ้อนกัน2อันเนี่ยมันจะเต็มที่ 80% เหมือนเวล6เลยแต่ถ้าเกิดเวล6นะครับผม1อันเวล1 1อันเนี่ยมันจะกลับกลายเป็นหาร2นะมันจะกลายเป็นแรงแค่ 40% นะครับผมเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆมีเวล6ใส่แค่อันเดียวพออย่าใส่เวล1เพิ่มเข้าไปเพื่อเพิ่มความเร็วนะมันติดเร็วก็จริงครับผมแต่ว่าความแรงของ Amplify เนี่ยมันก็จะน้อยลง นะ ประมาณนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปดูดีกว่าว่าเจ้า Ao Jun เนี่ย มันจะเล่นดีสักแค่ไหนกับปืน Puncher ครับผมส่วนพลขับนะครับผมก็จะใช้หยางลีตอนบินนะก็จะทำให้มังกรผมเนี่ยสามารถเห็นตัวที่พรางตาได้จะเห็นโอโรจิที่ใช้ skill ได้ เห็นไนติงเกลเห็นโลกิประมาณนั้นครับผม skill ก็ประมาณนี้เลย โอเคครับเพื่อนๆไปดูกันเลยดีกว่าว้าว เอาหมิงไอ Ao Jun เอ้ยหมิงเหมือนอะไรตลอดเลยแบบนี้ เรียบร้อย มาครับผมตัวอะไรไม่รู้แหละ จัดไปเรียบร้อยไป ไฟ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 โอ้โหลงแล้วโยนมาแน่เลยโยนมาแน่เลย นั่นไง โอเคนะดีนะเข้าไปคนอื่นนะ เฮ้ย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 มุสดอไปบ้านเราแล้วอ่ะ ร้อยล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน ตัวอะไรเนี่ย วายวายวาย มาผมจัดการลูชดอสิ นี่มังกรเหรอเนี่ยโอเคติดล้าไปก่อนอ๋อฮอกฮอก วายเสร็จเลย เรียบร้อยไปครับ จะได้เสาไหม โว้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  โอ้ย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 แรงมาก มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม เกิดการ อ๋อโอ้ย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 เฮ้ยเผาไม่ตายด้วยนะ มา โอเคครับผมเสร็จไปอีกหนึ่งฮิวก่อนเลย รึบเข้าไปบวก damage ขึ้นไป 70% อ๋อใครอุ้ยเด้งเด้งอ่ะเลือดเขาเด้งอ่ะ เรียบร้อยไป Titan Slayer ไปหูยเชลดีด เสร็จกันมา Godlike กันไปครับผม อ้าวโดนยานแม่เฮ้ย อุ้ยมาถึงบ้านแล้วอ่ะ ว้าวว้าวว้าว ยิงจะตูดเพื่อนเราเนี่ย ล็อกไว้ได้ไหมล็อกได้ไหม อุ้ยอุ้ยเล่นเกลด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับผมรอก่อนรอก่อน ตัวอะไรไม่รู้นะ3 2 1 โอเค นี่ครับผมอ๋อ ดีเลยดีเลย burn ซะให้เข็ด นี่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 คอไงยึดคอไง ล็อกไว้ก่อนได้ไหมอ่ะ โหเจาะโล่ด้วย เสร็จกัน แหลกกระตุกกระตุกกระตุกตอนลงมาเป็นจังหวะนะ เรียบร้อยฮ่าฮ่าอู้ติดร้านแล้วติดร้านแล้ว แหมแหมแหม เฮ้ยเฮ้ยดูชดอครับผม ว้าว ล็อกไว้ก่อนได้ไหมโอ้โหกล้ามปูด้วย ยิงยิงยิงล็อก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 ว้าวไม่ล็อกนะ อุ้ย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  โอเคอุ้ยจะตายแล้วเฮ้ยโดนอะไรอ่ะ ว้าวว้าว ว้าวโอ้โหนี่ขึ้นเร็วมากเลยโลกเขาเนี่ย อะไรจะเร็วขนาดนี้ จัดไปติดลาดไป เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอเค ตัวไหนตัวไหนตัวนี้ตัวนี้ครับผมอุ้ยเป็นเลียมา เว้าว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 โอ้ย แรงนะแรงนะตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย ภาวนาครับผม ว้าวว้าวว้าวติดลาดเลยติดลาดเลย มารอก่อน นี่นี่นี่ เอาแล้วเอาแล้วมันตามล่าแล้ว เฮ้ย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 เฟลเลีย ว้าว้าว้า น่ะโล่ขึ้นบ่อยๆ แต่กันโอโรจิตรงกลางได้ไหมเนี่ย เรียบร้อย โอ้โหเสานี้ครับผม ฟาบเนียบินมาฟาบเนียบินมา โอ้ยโอ้ยหลบได้หลบได้มันหลบได้ วายวายวายลงแล้วลงแล้วลงแล้วอู้แดนมา เดี๋ยวก่อนนะ ปรื๊ดว้า เอาโล่ให้เพื่อนเราก่อน เวอร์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  ไอมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว บิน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  โอ้ไม่ได้นะไม่ได้นะอย่าเปลี่ยนนะ โอเคครับ มาปื้อกันมายิงกันมา อุ้ย ฮิวขึ้นฮิวฮิวฮิวตายแล้ว ตายเรียบร้อยเลย กลับมาลงจอดกันแล้วนะครับผมนะผมว่ามังกรไอตัว Puncher เนี่ยมันผมว่ามันจังหวะมันเข้ากันมากๆเลยนะเวลามันบินเนี่ยผมมันบินสั้นนะ Puncher มันก็ยิงสั้นๆพอยิงหมดปุ๊บ มังกรก็ลงแล้วเราก็รอ reload แป๊บนึงครับผมแล้วก็ damage ต่อวินาทีอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกนะมันค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็เยอะมากๆเลยครับผมมันก็เลยทำงานได้ดีแหละแล้วไฟนะมันก็ยังแรงครับขนาดนี้ของผมยังอยู่แค่เวล4เขียวด้วยนะ ใช่ไหมเอ้ย6เขียวสิ มันก็ไฟมันก็ยังแรงมากๆเหมือนเดิมครับเพราะว่ามันยิงไปเหมือน3เส้นนะแล้วมันก็แบบจะเผาเข้าเนื้อเข้าเกราะเชลดีแล้วทำให้ Amplify เต็มเร็วมากๆเลยครับผม นั่นแหละครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า Ao Jun Puncher นี่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยครับผมขี่เข้ากันสุดๆไปเลย โอเคสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาก่อนนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย Ao Jun